อย่างไรก็ตามจนถึงขนาดนี้ทักษินเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีทุจริตคอร์รัปชันหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศอยู่สุขสบายที่ประเทศดูไบแต่จนถึงขนาดนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มีการจับกลุฮมทั้งที่มีหมายแดงจากอายการสูงสุดอยู่แล้ว แต่อายการสูงสุดยังไม่มีการประสานงานบังคับใช้กฎหมายไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำตัวมานำเนินคดีจึงเป็นที่มาของการแสดงความคิดเห็นรายวันนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองการแสดงความคิดเห็นของทักษิณล,ลักษณะเช่นนี้ยิ่งส่งผลดีนะครับต่อชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ ในอนาคตอย่างแน่นอนสวัสดีครับมาพบก,กับผมเต้ศักดิ์จิมกินวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเรื่องราวของบัตรคนจน ที่ปรากฏว่าทักษิณเคยหาเสียงไว้แต่คราวนี้ในส่วนของรัฐบาลก็เอามาทำนโยบายของรวมไทยสร้างชาติจะขยายเงินให้กับบัตรคนจนเพิ่มเติมปรากฏว่าทักษิณก็ด้อยค่าบูลรี่บัตรคนจนไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันแล้วคุณจะให้คนจนเหล่เนี้ พึ่งพาแต่เบตลอดแล้วคุณคิดว่าจะหางานให้เขาทำยังไงจะสร้างเขาอย่างไงของเพื่อไทยนี่เขามีซอฟต์พาวเวอร์ไปไปขุดมาเลยครอบครัวละคนเอามาเลยมาฝึกอ่าอเพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างรายได้ให้ครอบครัวจะได้ไม่ต้องพึ่งพาในที่สุดบัตรคนจนเนี่ยไม่ต้องไปเลิกหรอกบัตรคนจนจะถูกมืน่นอืมอืม,อมเพราะมันไม่มีความหมายเลยอืม,อมสำหรับคนที่ พรรเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยบัตรคนจนเนี่ยจะถูกเมินไปเองโดยที่ไม่ต้องเลิกเพราะอะไร<ม>ไหมเพราะว่าเขาจะมีะไรายได้ที่มันเหนือกว่าพันบาทเยอะหลักการใหญ่คือว่าอะไรที่ทําได้น่าจะทําก่อนนะครับอย่าอย่าเอาอย่าหยิบยกเอาเรื่องที่ยากมาแล้วก็มาอธิบายว่าทําทไม่ได้ถ้าอะไรพอช่วยเหลือได้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทางาพรรคเพื่อไทยนะครับได้รับการเลือกเข้ามาเนี่ยเรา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 ให้ความมั่นใจว่าเราจะพยายามทําให้ได้ แล้วปัญหาอะไรที่ควรจะแก้ไขก่อนนะคะหลังจากที่ได้รับความเสียงสะท้อนอ๋อผมว่าไม่มีครับไม่มีอะไรอ้องก่อนๆนะครับเพราะปัญหา6กเจข้อที่พูดกันมานี่เป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นนะครับต้องแก้ไปพร้อมๆกันนะครับหรือว่าเริ่มขบวนการการแก้ไขไปพร้อมๆกันนะครับพื้นที่คลองเตยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่หลายพักหลายพักเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะควานที่นั่งตรงนี้ไปให้ได้อย่างพักเพื่อไทยรอบนี้เนี่ยเรามาเพื่อเรามาก็ต้องอยากจะได้ที่นั่งตรงนี้เนี่ยเพื่อไทยมีจุดเด็ดอะไรเพื่อที่จะให้คนคลองเตได ผม<ด>ผมผมพูดใจพรรคอื่นไม่ได้แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเรามีเรามีบิ๊กเบนซึ่งจริงๆเราอยู่ในพื้นที่มา17ปีแล้วเราก็ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับผมว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของเรานะครับแล้วก็เหมือนกับทุกทุกเขตเหมือนกับทุกท้องที่ที่เราลงไปนยโยบายเป็นเรื่องหลักของเราเราเคยทํามาเราคิดใหญ่ทําเป็นนะครับแล้วเคยทํามาก่อนแล้วก็เราหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้กลับมาทําอีกนะครับ หลังจากนี้ฮะคุณเศรษฐาจะลงเงื่งที่หาเสียงกับพรรคเพื่อไทยทุกเวทีทุกจังหวัดนะครับจะพยายามครับจะพยายามไปครบครับจะพยายามไปครบทุกเวทีทุกจังหวัดแล้วจะ<ช>เราก็จะพยายามในในขั้นตอนแรกก็คงไปฟังปัญหาก่อนนะครับจะรวบรวมข้อมูลรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็จะได้มามาถกกันทํามในพรรคแล้วก็หาทางแก้ไขนะครับแล้วก็นโยบายก็คงทยอยคลอดออกมาเรื่อยๆเห็นหนาแล้วคุณเศรษฐาครับเหมือมนกับว่าเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยอาจจะ หลอกนองเหมือนกับคุมคุลบนนะฮะแต่พอไปต่างจาังหวัดเนี่ยฮะเราจะขายภาพตัวเรายังไงให้เข้าถึงชาวบ้านนะครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของการขายมันมันเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลเป็นเรื่องของการเข้าใจว่าชาวบ้านชาวนาชาวสวนชาวไร่หรือคนที่อยู่ชายขอบของสังคมมีความต้องการอะไรกระบวนการวิเคราะห์ก็ทักสินก็บอกว่าปัดคนจนเนี่ยนะแน่จริงก็ หาเงินมาให้ได้จะเอาเงินมาจากไหนมาให้บัตรคนจนที่ผ่านมาเรื่องบัตรคนจนทักษิณเคยหาเสียงไว้แต่ไม่สามารถที่จะทําได้นะครับต่อมาทบบาลของพระเอกประยุทธ์เนี่ยมาทําได้จริงจริงจังจังนะจาก1,000บาทจะขยายเป็น2,000บาทนะรบปรากฏว่าเพื่อไทยก็บอกว่าจะเอาเงินมาจากไหนนะสิ่งที่ตามมานะทักษิณก็ออกมาเคลื่อนไหวนะร,รวมไทยนะรพรครวมไทยก็บอกว่า ผมชัยสร้างชาติก็บอกว่าแน่จริงก็เพื่อไทยก็ให้ยกเลิกบัตรคนจนเลยให้ประกาศเลยทักษิณก็บอกไม่ต้องประกาศหรอกเรื่องของบัตรคนจนเนี่ยจะมีซอฟต์พาวเวอร์ทำให้คนจนเนี่ยมีรายได้มากขึ้นจนไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้บัตรคนจนอีกต่อไปนะฮะและที่สำคัญเขาก็ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ถึงนโยบายวิสัยทัศน์ของนักคิดของพรรคการเมืองต่างๆนะโดยโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์มองว่านักคิดของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับร้อยหรอเหล่าบรรดากุลซื่อในพรรคประชาธิปัตย์ร้อยหรอแทบจะไม่มีในขณะที่คุณชวนหลีกภัยก็ยอมรับนะฮะว่าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เปลี่ยนไปมากในเชิงงานาสังเคราะห์นะสินก็พูดอย่างงี้ นะแล้วยิงไกลเลือกตั้งทักษิณจะทำสิ่งเดียวคืออวยลูกของตัวเองอวยพรรคของตนเองนะฮะปุงอิงก็ปฏิเสธว่าทักษิณไม่ได้ด้อยค่าบัตรคนจนนะฮะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่กับอย่างไรก็ตามนะฮะเรื่องของบัตรคนจนเนี่ยก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งแหละนะ,ะที่ปรากฏว่าได้รับเงินก้อนนี้และมีความจำเป็นจะต้องใช้แต่ประเด็นตอนนี้ นักการเมืองก็ใช้มาในการหาเสียงนะฮะฝ่ายที่สู้ไม่ได้ที่อ้างว่าแลนสไลด์แลนสไลด์จะชนะแน่นอนถล่มแน่นอนถล่มทลายแน่นอน <c oughs> มีพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองฮะที่ใช้วาทกรรมนี้ก็เป็นเพื่อไทยและก้าวไกลที่ใช้วาทกรรมเดียวกันเนี่ยบอกว่าจะชนะถล่มทลอยแน่นอนพรรคอื่นจะพ่ายแพ้พรรคชั้นเนี่ยถล่มทลายโดยมุ่ง เพียงประโยชน์ของพรรคตัวเองเป็นสำคัญนะครับตอนนี้ก็เศรษฐาทวีสินนะซึ่งใกล้ชิดกับทางายิ่งลักก็ออกมาเดินหาเสียงเป็นครั้งแรกรแล้วก็พังเพื่อไทยก็มีการเปิดตัวนะครับสสเพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับสิ่งที่ทักษิณมีการเคลื่อนไหวตอนนี้ผมเรียกว่าเป็นการหาเสียงนะครับ ให้กับพรรคเพื่อไทยก่อนที่จะมีกิจสเดิยกาการเลือกตั้งนะครับอย่างไรก็ตามจนถึงขนาดนี้ทักษิณนเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีทุจริตคอร์รัปชันนะหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศอยู่สุขสบายที่ประเทศดูไบแต่จนถึงขนาดนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มีการจับกุมฮะท้งที่มีหมายแดงจากอายการสูงสุดอยู่แล้ว แต่อายการสูงสุดยังไม่มีการประสานงานบังคับใช้กฎหมายไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำตัวมานำเรินคดีจึงเป็นที่มาของการแสดงความคิดเห็นรายวันนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองการแสดงความคิดเห็นของทักษิณลักษณะเช่นนี้ยิ่งส่งผลดีนะครับต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ในอนาคตอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกอับคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จีมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ